เข้าสู่ช่วง
อ่ะไม่ไม่
สัมภาษณ์คุณแบดครับ อืม แล้วเป็นไงบ้างอยู่ เค เอส ต้องซ้อมทุกวันไหม เหนื่อยไหม ไหนขอถามเลยทำไมเขาเรียกยวย
อ่า
นี่คือที่ของการที่เราจะไม่ผ่อนแรงรถถูกไหม
ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับการเลี้ยวที่การอ่านโค้งมันจะแบบมันทำให้เราเลี้ยวเร็วขึ้น
อ่านโค้ง อืม
พยายามชิดจุดที่ลึกที่สุดให้ได้เนี่ยเห็นไหมผมเก็บมุมฟุตบาทตลอดอะคือเหมือนคือมันทำให้พื้นที่มันมันสามารถขับโดยที่ไม่ต้องยกคันเร่งได้นั่นก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราเลี้ยวโค้งเร็วขึ้นด้วย
เนี่ยตอนขับฟูเรียทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่มันมันฟูเรียมันไม่ใช่รถเลี้ยวมันทำไม่ได้ไม่แปลกก็เลี้ยว
ถ้าสมมุติว่าพี่ขับเอมรัตอะ feel มันจะต่างจากกล่องเยอะไหม
อ่าเอมารัสเลี้ยวเร็วกว่าแต่เอมารัสอัตราเร่งไม่เท่า
โอเค
ฟิเอ็มเอมารัสจะเลี้ยว
และเร่งต้นใช่ไหม
ใช่ครับเอมารัสอ่าเลี้ยว
อุ้ย เฮ้ย ชัดเลย
สรุปอะไรพี่หนู
โอ้
ขอโทษครับ
ตุยอยู่กลางถนนเนี่ย
ขอโทษครับเดี๋ยวผมใส่แล้วค่ะเดี๋ยว
พี่ชาย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษ
ก็หนูตุยค้างอยู่อ่ะหนูรับอยู่ตรง
เอาอันมา นู่นครับมันระเบิดไปแล้วครับ
ไม่ไม่พี่ พี่อะค่ะ
รถระเบิดไปแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาข้าวพาวให้
เดี๋ยวจ่ายค่าพาวให้ค่ะ
โอ เคค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ไปโรงพยาบาลก่อน ใครเห็นก็ว่าตาย จริงๆ ใครเห็นก็ว่าตาย
ยังไงก็ตาย
หมดยังพี่ตำรวจไม่พอเหรอ
ไม่มีตำรวจเลย
อ่ะเฮีย
อ้าวอุ้ยเราโชคดีนะเมื่อกี้แสดงว่า
ไม่มีตำรวจ
โอ้โหเมื่อกี้ผมเพิ่งจกเล้าหมูมา
ใช่ก็เพิ่งจบไปไม่มี
เหลือจะเชื่อ โอ้โห
อืม
ตำรวจแคสชัวร์ดูทรงเรารอวันนี้ก็ได้นะ เอาจริงๆ
เดี๋ยวรอรอนี่ก็ได้พี่รอนี่ก็ได้
เออ เดี๋ยวเขาก็มาแหละ น่าจะแคสอะ
ผมไปเล่นสอนอเห็นพี่บ่อยอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ ไม่ผิดครับ
ไปสอนอเห็นพี่พี่บ่อยจัดเลยผมชอบไปเล่นกับพี่ซีเจไงแต่ไม่ค่อยอยู่คนนั้นนะ พี่แท็อะไรเงี้ย
อืม อ๋อไอ้แก๊งสี่ตัวบาทนะ
อืมกี่บาทกี่บาทแล้วไม่รู้เนี่ยไอ้แก๊งฮอตพาวเวอร์อะ
อืม
รอปภรอปภสอนอะอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปตอนไหนก็เจอพี่แท็อะ
ใช่ ใช่จริงและชอบล่างทองนะพูดไม่หยุด
ไม่มีว้าย
ที่ไปไถข้าวที่สอนอ
ไปหาไปขายข้าวหรือไปหาใคร
ไถข้าว
ถ่ายข้าวถ่ายข้าวหรือไปหาใครเอาดี
ใช่ เฮ้ย ไม่มีนะ
ๆชัวร์อย่างนี้ชัวร์ชัดเจน
อะไร
อืม ใช่เหมือนพี่ไม่เอกจังวะ <laughs> นึกว่าพี่ไม่เอกไปเป็นเชฟ
โอ้โหตำรวจไปไหนเนี่ย
ร้านเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีตำรวจพาร์ทไทม์ไหมผมอยากไปเป็นอยู่นะแบบ
นั่นดิ
จกเบื่อแล้วอย่างเงี้ยไปไล่อะไรเงี้ย
ถูก เออเดี๋ยวพี่จะไปหัดเข้าโค้งแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาขับให้ดู
ได้ครับ
mission mission ถ้าไม่ตั้ง
ได้
mission เราจะไม่มีแรงบันดาลใจ
ใช่ผมก็ต้องสอนเพราะผมสอนสอนหมดไม่ได้อะบางคนแบบอยากมาให้ผมสอนแต่แบบอยากได้แบบไปหมดเลยผมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่ามัน มันก็ต้องใช้ชั่วโมงบินน่ะแบบมันต้องเก็บไล่ทีละ
จริง
step ผมก็ต้องดูว่า
อืม
ผมก็ยังไม่เห็นพี่ขับหนีผมก็ไม่รู้ว่าพี่ขับยังไงขาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยตำรวจไม่มีเนี่ยประเด็นหลักเลย
อืม ถูก เออ
ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
บ่ายโมงแล้วเนี่ย
ชั่วโมงกว่า นี่แหละประเด็นเลย ผมก็ยังไม่รู้ว่าพี่ขับไง แบบพลาดตรงไหนเกมเพราะอะไรก็ต้องแบบ
อืม
อยู่อยู่สักวันสองวันนะนั่นแหละ
จ้าแล้วเดี๋ยวพี่ไปซ้อมที่สอนมาก่อน
แล้วก็ รู้
วันเนี้ย
ใช่
ฮ้ยตำรวจ
ตอนตอนอยู่ตอนอยู่นักข่าวพี่ทำอะไรอ่ะพี่พี่พี่เป็นบกเหรอ
หึ พี่เป็น เอ่อโปรดิวเซอร์ครับ
อ๋อโปรดิวเซอร์
เป็นรองเป็นรองนั่นแหละพ่อคอย
อยู่อยู่ล็อตเดียวกับพี่พิชชี่ไหม ทันกันไหม
พี่ พี่พิชชี่เหรอ
อ่าพี่พิชชี่ไม่ทัน
น่าจะไม่ทันแต่ว่าพี่อยู่ตั้งแต่นู่นเลยนะ พี่อยู่ตั้งแต่พี่พิชชี่ไม่เคยเป็นนักข่าวนี่ พี่อยู่ตั้งแต่ก่อตั้งเลยนะ
พี่พิชชี่เป็นนักข่าวแล้วก็ออกนักข่าวมา
แสดงว่าพี่พิชชี่เป็นก่อนพี่แป๊บนึงแล้วออกแน่เลย
น่าจะใช่ครับเป็นเป็นนักข่าวแล้วก็ออกมาเข้ามาคอนฟ้า
เพราะ พี่อะอยู่นักข่าวตั้งแต่ ตั้งแต่เมืองเปิดแรกๆนะ
สอ
อืมถามได้ไหม
ครับพี่
รอยรอยที่หน้าของยวยเนี่ยมันมาได้ยังไง
มัน
รอยแดงรอยแดงสัมภาษณ์เลย
เอาจริงจังหรือเอากวนตีน
เอาจริงจังก่อน
จริงจังถ้าจริงจังคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบเหมือนใครครับ แบบ
เข้าสู่ช่วง
อ่ะไม่ไม่
สัมภาษณ์ คุณแบดครับ
เอ่อไม่ผมผมเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเหมือนใครไม่ชอบ
แล้วแล้วถ้าถ้าถ้าเอาแบบ
character เหมือนใครแบบ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าต้องไปเป็นเหมือนคนนู้นเหมือนคนนี้แบบไปแต่งตัวเหมือนอะไรเงี้ยแบบเราเราแบบหาเอกลักษณ์ให้ตัวเองอะ
อืม อ่างั้น
ใช่
เดี๋ยวนะ นี่เลย นี่เลย
โอ้ย
บอสชอบแต่พี่เปลี่ยน
อะไรพี่
ก่อนพี่อยู่ทรงเนี้ย นี่คือหน้ากากแมวและหูแมว คนจะจำพี่ได้จากหน้ากากนี้ตลอด
อ่านั่นแหละมันมันก็เหมือนว่าเราก็มีแบบ
ได้
การแต่งตัวหรืออะไรสักอย่างที่มันจะสื่อบางบางคน
ทำให้คน
ใช่ครับทำให้คนจำผมก็นั่นแหละครับ หน้าแล้วก็รองเท้า
อ่ะแล้วถ้าเอาแบบกวนอ่ะเอาแบบกวนอ่ะ
กวนแล้วครับ
เออ
สมอนขวดหน้าครับ
อุ๊ย เจ๊สมอนนะนะ
ใช่ครับ
ไปทำอะไรให้แกอะเหมือนขึ้นมา
ตอนผมเป็นเด็กหลอดแก้วเขาแบบว่าเขาแบบหมั่นเคี้ยวอะไรเงี้ย
อืม
เขาเลยแบบ
อ๋อ
แบบแรงไปหน่อยครับคนแก่เนาะ
อ่า โอ้ย โอ้ย แหลก แล้วก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
ครับ
ยวยมี passion อะไรเป็นพิเศษไหมในเมืองก่อนที่จะเข้าเคียวสวย
อ่า passion ไม่มีครับเพราะมันมีหมดแล้วอะรถอาวุธ ใช่ก็เลยแบบไม่ได้อะไร
อืม แล้วอาวุธยวยเล่นอะไรคะที่แบบถนัดมือเลย
เมนไม้ครับ
ฮ่า
ไม้เบส
ไม้เบส โอเคครับแล้วแล้วณปัจจุบันเนี้ยก็ยังเล่นไม้เบสอยู่เหลือไม้พูแล้ว
ใช่ไม้ไม้เบสไม้ไม้เบสครับยังยังไม่ได้ดันไม้พูเดี๋ยวสักหน่อยนั่นแหละค่อยดัน
โอเคครับแล้วมีเคยลองเล่นมีดหรือเล่นปากบ้างไหม
เคยครับเคย
รู้สึกไม่เข้ามือเหรอครับหรือยังไง
อืมกำลังตีปากอยู่
อ่า
ใช่เล่นเล่นได้หมดเลยแต่ก็ไม่แต่เมนเมนมันมันเมนมันก็ไม้อะอยากไปสุดไม้ก่อนปากก็พอได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ่าโอเคครับ เอ้ย เมื่อกี้พูดถึงรองเท้า
อ่ะฮะ
รองเท้าคู่นี้คือรองเท้าคู่ใจเลยใช่ปะ
ไม่ไม่อีกคู่นึงพอดีแม่สั่งให้ถอดก็เลยเอาไปถอดครับพอดีผมเอามาตั้งแต่อยู่ต่างประเทศน่ะ
อ๋อ
ใช่เขาเขาเอาให้ให้เอาไปซักก่อนเขาแบบเหม็นแล้วไงเห็นผมใส่มานาน
เออถูก ถูกคู่นี้ก็ควรจะเปลี่ยนบ้างได้แล้วนะ
เพิ่งใส่ได้วันสองวันเอง
อ๋อโอเคโอเค
คู่ด้านใส่เป็นปี มันจะมีรองเท้าคู่หนึ่งสีชมพูผมชอบมากแบบไปไหนผมก็ใส่แบบไม่หยุดไม่หย่อนอะอะไร
อืม คู่คู่ใจเลยรองเท้าคู่ใจ
ใช่แบบแบบ signature เลยเขาเห็นชมพูเนี่ยไอ้แบดแน่อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ครับ
แต่เห็นก่อนหน้านี้ทรงผมไม่ใช่ทรงนี้เป็นทรงอะไรนะเดดล็อก
เดดเดดล็อกเดดล็อกเปิดข้าง
เออทำไมทำไมตอนนั้นใช้ทรงนั้นเพราะว่าลินอะจำภาพได้จากทรงนั้นเลยนะ
อ่าที่ใช้ทรงนั้นเพราะมันไม่มีใครใช้ในเมืองนั่นแหละมันที่ผมบอกผมไม่ชอบเหมือนใคร
แล้วปกตินอกจากโลก FiveM โลก gta FiveM เนี่ยมีตู้อื่นอีกไหมครับที่ชอบเล่น
ครับ อืมไม่มีครับ มีมีลองลองก็แค่เอเปก
ไม่ อ่า
ใช่ไม่ก็นิวเวอร์แต่ว่านิวเวอร์ไม่มีเพื่อนเล่นก็เลยไม่เล่น
นิวโวนี่มันมันมีช่วงหนึ่งที่ไปกันหมดเมืองเลยนะคะแม้แต่นายก
หลักๆก็ ใช่อยู่ผมอยู่ต่างประเทศก็ไปกันเบิดเลย สามสิบสี่สิบคนน่ะแต่พอ Open Beta มาไม่มีใครไปสักคน พี่ก็มาจากที่เดียวกันใช่ไหม
ที่เดียวกันจะที่ไหน
อ่าปชร
เปล่าครับที่นี่คือเมืองแรกที่พี่เล่นครับ
ที่ไหน อ๋อนี่อ๋อแปลว่าอ๋อเออมันมันทับทับซ้อนกันนั่นแหละ เมืองเมืองผมก็เป็นนายกก็ไปเหมือนกัน
ใช่ใช่
ไปกันเบิดเมืองเลย
คือ ใช่ไปกันหมดเมืองกว่าจะกลับมาได้แทบตาย
ไปกันอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์อะมันเปิดโคตรนานจัด
โอเค แล้วเราจะได้จบเมื่อไหร่
นั่นน่ะสิพี่เดี๋ยวผมก็กดอยู่เนี่ย
ยังไม่ขึ้น เหมือนกันกดอยู่เหมือนกัน
ถ้าผมหันหลังไปนั่นแหละคือได้
โอเค
กดไม่พักเลยเนี่ย
หมดไม่รู้จะถามอะไรแล้ว ถอดหน้ากากก่อนจะโดนปรับ
ค่อยถอดตอนจบก็ได้เขาไม่เห็น
จริงๆคือที่พี่ไม่ค่อยอยากใส่แล้วเพราะว่าพอเริ่มทำงานดำอ่ะ บางทีมันลืมเว้ยแล้วก็ใส่แล้ววันนั้นอ่ะโดนไปห้าห้าหรือหกพันนี่แหละค่าหน้า
มันบวกปูนด้วย
ค่าหน้ากาก ใช่แล้วแบบโอ้โหลืมแป๊บเดียวก็ไม่ได้ ก็เลยอืมไม่ใส่ละ เวลาเข้าโรงพยาบาลก็ต้องถอดอะไรเงี้ย อืมเคยโดนปรับไปหลายทีอ่ะลืม อืมแล้วเป็นไงบ้างอยู่ เค เอส ต้องซ้อมทุกวันไหมเหนื่อยไหม
พร้อมทุกวันครับก็ไม่ได้เหนื่อยนะเราชอบมันสนุกอะเรารู้สึกว่ามันสนุกมากกว่าครับคนที่ว่าคิดว่ามันเหนื่อยน่าจะอาจจะเป็นเพราะไม่ไม่ไม่ชอบหรือไม่ได้
อืม อืมไม่ชอบได้ซ้อมใช่ไหม
ใช่ครับเลยคิดว่ามันเหนื่อย แต่แต่ผมสนุกครับสนุก
ดีครับ แต่ตำรวจเมื่อไหร่จะมาครับนี่
นาน <laughs> ผมว่า
แม่งตำรวจอู้แล้วอันเนี้ยตำรวจอู้แล้ว
โอ้ แต่ตอนเช้าก็จกได้มันๆเลยนะตอนเช้าจกอยู่แป๊บหนึ่ง
น่าจะ มันเขามีเวรของเขาหรือเปล่าเวรตอนเช้ามา
อาจจะ
เวรตอนบ่ายไม่มาไอ้แก๊งสี่หนอนั่นแน่ เอ่อไม้เบสอยู่ตีตีกี่รอบ
หกสิบครับหกสิบที
เวอร์พี่มีอะไรจะบอกถ้ายวยวันไหนที่ยวยโชคร้ายทำอะไรแล้วโชคร้ายยวยจงนึกถึงพี่ไว้พี่ตีบูปินไม้กอล์ฟสิบเอ็ดครั้ง
ครับพี่ โห เชี่ย
อืมพี่หมดไปหกแสน แม่งแค่บูปิ้นด้วย
แล้วไม้อะเต็มข้อไหม
โอ้ไม่น่าถามไม่เหลือจ้ะ มีแต่คนบอกว่าอุ้ยตีบูปิ้นขนาดนี้ แม่ ตีไม้ต้องไม่
ไม้ไม้พูนะเริ่มเท่ากับราคามูลค่าบูปินไม้พูเลยนะ
ใช่ แบบตีไม้ไม้กอล์ฟต้องไม่กี่สิบครั้งแน่ๆโนจ้ะเต็มแม็ก
เต็มทุกอัน
ใครจะมีใครโชคร้ายกว่านี้อีกไหม แล้วมีแต่คนมาแบบอุ้ยสองครั้งครั้งเดียวสองครั้งเดียวไม่ต้องพูดนะ
แต่ไม้ผมก็ไม้กาชานะพี่เอาจริงอ่ะไม่ใช่ไม้มาจากฟาร์มนะ
อะไรอ
สองพันลูกอ่ะไม้อันนั้นนะ
โหก็ก็ยังดีก็ยังดี
ถืออื้อหือตอนนั้นไม่มีบัตรประกันด้วยถ้าโดนอุ้มหายก็คือนั่นแหละ
โอ้น้ำตาไหลนะ
ก็คือก็คือนั่นแหละถามถามสามสิบนั่นหายไปเลย สามสิบเคหายไปเลยถ้าโดนอุ้มหายตอนนั้นน่ะ
จริง โห
น้ำตาเล็ดอะ
อืม
แบบเสียวอ่ะแบบประมาณเดือนสองเดือนมั้งพี่กว่ากว่าบัตรประกันจะมาคือแบบบางทีไม่พกเลย เพราะมันมันมันคือมันคือเงินโอซีเราเลยอะ
เออ มันแพงจริง ก็ถูกอีก
มีคนสิบสี่ครั้ง พี่แต่ถ้าว่าพี่คิดว่าพี่เชื่อแล้วว่ะผมได้ยินนะเซลล์สมองว่ามีคนสิบสี่ครั้งนะพี่บูปินน่ะ
ฮะ จริงเหรอ
พี่ไม่พี่ไม่ได้แย่เสมอไปพี่มีคนแย่กว่าพี่
โอเค
<laughs> ผมได้ยินเซลล์สมองบอกไม่สิบสี่
แม่งยังมี ยังมีคนมากกว่าลินอีกเหรอเดี๋ยวจะเชื่อ ดีใจด้วยนะครับคุณได้เป็นโนหนึ่งใน KKTown เฮ้ย ไป เหลืออะไรอะ เหมาเลยแล้วกัน
โอ้ยกว่าจะมา
นั่นดิ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าได้ได้ไม่ถึงสิบลูกเหลือจะเชื่อ เหมาหมดเลยไหม
เอาหมด
เหมาชั้นเนี้ย
หมดเลยหมด
โอเค
เอาชั้นบนด้วยพี่ถ้าไม่มา
ได้ พี่ชอบมาโจกแถวนี้อะกับแถว ไอ้กองก่อสร้างที่รางน้ำอ่ะมันจะมีลานก่อสร้างอะ
อ๋อ อ่า
เพราะว่ามันลากลงรางน้ำง่าย
ป๊อปปูล่าใช่
ใช่ ไอโซนฝั่งพัทยาเนี้ยพี่ไม่เคยไปเลยไปไม่เป็น
ไม่ขึ้นผมก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นตึก รำคาญ มันต้องขับวนไปวนมา
ใช่ใช่มันชน ใช่ไม่ชอบเหมือนกัน
ผมจกเข้าแก๊งอยู่เนี่ยตอนเนี้ย แต่ไม่ได้ไปจกเล้าหมูนะเพราะว่ามัน สอนรถและจกในเมือง
เดี๋ยวเราวนไปเล้าหมูกันมะ
เล้าหมูของแก๊งคุมพี่
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ แต่ไม่รู้มีใครไปจกหรือเปล่านะ
งั้นเราวนในเมืองก็ได้สนุกดี
ใช่วันในเมืองเพราะเน้นหนีไงเพราะถ้าไปจกเล้าหมูคือไปเน้นปูนอะ เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้ครับถ้ามันไม่มีใครไปจกเล้าหมูเดี๋ยว ออกไปจกเอาปูนเล้าหมู จกเอาดูว่าพี่ขับยังไงเนี่ย
<laughs> ได้ดิ ฝึกปืนใต้ของ
ได้ดีพี่ ไปเลยเก็บก่อนค่อยไป
โคตรเหงาเลยพอพัดไม่อยู่น่ะ
ไม่มีคนคุย
เออพัดมันคุยเก่งไง
ใช่พี่วัดคุยเก่ง
ส่วนคุยไปเรื่อย แต่ก็อย่างที่แบดบอกไม่ค่อยแนะนำให้เหินแบบนี้เท่าไหร่มันพังง่ายกล่องมันบาง
ใช่ครับมันของมันบาง <laughs> มันโดนบีบไปเล่นจุก ประมาณเนี้ย แรงไปหน่อย
ใช่
ไม่จำเป็นต้องบางทีมันไม่จำเป็นต้องแบบสุดคันเร่งเหินอะไรเงี้ยเอาแบบ
อืม
จำความเร็ว แล้วเหินตรงเนี้ยได้ปะไอ้ข้างหน้าเนี่ยได้หรือเปล่า
ข้างหน้านี้หรอ
ใช่ไอ้เหินทางสีขาวอะ
ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวลอง เกินประมาณระยะประมาณไหน
ไม่ไม่ต้องประมาณนี้ได้ความเร็วเท่านี้ก็ได้ ไปเลยตรงนี้ใส่สุดได้ไม่ต้องยกคันเร่งก็ได้
อืมตรงนี้หรอ
เต็มแรงได้ แล้วก็หักหักซ้าย รีบไปไหนเนี่ยเห็นไหมทางสีขาวทางสีดำเนี่ยสองทางเนี่ย
ทางสีขาวอ๋อตรงนี้เลยเหรอตรงนี้
อ่า ใช่อ่าอ่าเดี๋ยวผมขับให้ดูก่อน
โอเคได้
อันนี้เหินเบสิก
อืม
พี่ดูต๊อกตอกเยอะๆอะดูต๊อกตอกเยอะๆเดี๋ยวก็
อืม เออเออเออ จริง
ถ้าวัยรุ่นต๊อกตอกแต่ผมไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่าต๊อกตอกมันมีให้ดูไง บางคนแบบ ระหว่างทางดำตรงนี้ก็ได้มันจะขึ้นข้างบนแต่รถแม่งช้ารถจะพัง
อืม อืมเมื่อกี้เรามาช้าใช่ไหม
ใช่รถจะพังละ บางชิบหายเลย แต่ถ้าเหินผมแนะนำพี่หมองเลยได้ทุกเหินพี่หมองอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้ขอเป็นศิษย์จันยวยก่อนแล้วกัน
เอาวิชาจุกพี่หมองก็จุกได้
<laughs> เออ ไหนขอถามเลยทำไมเขาเรียกยวย
อ่าชื่อพาสปอร์ตเดิมที่ผมอยู่ต่างประเทศชื่อว่าประโยยหัวคุดครับ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริง ไม่ได้กวนตีนด้วย
แรงมากแรงมาก
ใช่เขาก็เลยเรียกผมว่ายวยใช่ครับมังกรฟ้าเลยเรียกผมว่ายวยแล้วทีเนี้ยพอมาอยู่ในเมืองเนี่ยผมเปลี่ยนชื่อเขาก็ไม่ชินเขาก็เรียกยวยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
โอเคว่าทำไมเลย อ๋อ เออ เออ อ๋อกูว่าทำไม พัดถึงเรียกยวย
ใช่เขาเลยเรียกผมว่ายวยกันหมดเลย
แรงมากตอนนี้
แล้วก็ ใครฟังก็ขำอ่ะชื่อผมอ่ะ
ใช่
ยวยยวยยวยอะไรวะคางยวยอะไรเงี้ยผมบอกว่าพาโบ
เออ
อ่าประโยชน์ของคุณครับ
ทุกทางงานดับกูเอาหมดทุกอย่างต่อให้โพลิสวิ่งเข้ามาขวางแต่กูจะฝ่าไปทุกทางแต่มันไม่มี bad day เดี๋ยวกูจะทำให้รู้ว่า bad boy มันของจริงกูกลายเป็นชูคิงจะแข่งกันซาดกูไม่แพ้เพราะลูกกูผมจะแดน on my way ก็ไม่แก้